พี่เบิร์ดสวัสดีครับไปนอนได้แล้วพรุ่งนี้ต้องเดินทาง
อยู่ในฝันเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ก็เพราะใจ มันขอ เพราะใจ
เย้
เกิดมาเพื่อเป็นของเธอเสมอไป ก็เพราะใจ ของฉันไม่เคยหวั่นไหว
หนูมีง่วงมากเหรอง่วงแล้วค่ะพี่หนูหนูอยากลงมากๆเลยตอนเนี้ย ขับรถหนึ่งชั่วโมงเออโอเค ออกกี่โมงอะออกเก้าโมงครึ่งเหรอ
ที่มากมาย
แค่ใจฉันรักเธอ น่ารักจังขอบคุณค่ะ อีกหนึ่งนาที เย่
หนึ่งคน
เก้าโมงครึ่ง พี่ซาลาเปาขอบคุณค่ะ
เวลาที่เป็นสุข หรือทุกข์ใจ
พี่พี่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกัน <laughs> ช่วงเย็น
ที่ยังคง
ๆนะคะ
ใจ ก็คง
ไม่ก็
ใช่ใคร
เช้าเช้า เช้าเช้าสำหรับหนูก็สิบโมง สิบโมง มาทำอะไร พี่ดาวพี่ดาวมาทำอะไร มาทำอะไรนี่จะลงแล้วพี่เอาสวัสดีครับ
ไว้ด้วยกัน มีเพียงแต่ใจที่รู้ใคร
อืมขับมอเตอร์ไซค์ไปเหรอ อย่าได้อย่าได้คาดหวังเย้อีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาทีไปละ ไม่มีไม่มีที่ไปเที่ยวโอ้พี่ไม่มีอะไรค่ะพี่เยอะเยอะแยะ อืม Thank you so much พี แอล ขอบคุณค่ะ เขิน ปกติก็ไม่เขินอะทำไมวันนี้มันเขินแปลกๆอะ One two three four five ใช่ค่ะรู้สึกว่ามัน ไวกว่าขับรถ ในกทมเหรอ ขับไปเองเหรอ เก่งอะ
ไม่มีเหตุผลที่มากมาย แค่ใจฉันรัก
อ๋ออายุเยอะเราเลยเขินอ๋ออ๋ออย่างนี้นี่เอง พี่เดียวสวัสดีครับ พี่ฮิงสวัสดีครับ เอาคุณพี่เอาคนรู้จักกันเหรอนี่พี่เดียวสวัสดีค่ะ ตีหนึ่งแล้วพี่พี่ไปแล้วนะ ไปแล้วนะคะ นอกจากไปไหนไกลค่อยเอารถเนี่ย บ๊ายบายครับ รอเล่นหนูไม่ไป ยังไม่ไปค่ะยังอยู่ยังอยู่ มีคนหนึ่งทำให้เขินได้ โอ้ย พี่ยังอยู่มีมีคนหนึ่งทำให้หนูลงจากใครได้เลยอะ <laughs> เข้ามาปุ๊บลงปั๊บเลย พี่ พี่บีสวัสดีค่ะ
ผลที่ฉันไม่พูดอะไรที่หวานซึ้ง
พี่บีสวัสดีค่ะ คือไม่มีเวลาเขินนะคะก็คือกดลงเลย
เพลง
มา ที่มอบให้เธอนั้นสรุปลงไม่ลง ยังพี่อยู่ต่อครับรออยู่อยู่ก่อนอยู่ก่อน
หากว่ามีมากเกินไป คำหวานซึ้งใดๆอาจจะ
พี่วีรพลสวัสดีครับหนูจะถ้า ถ้ามันเลขสามหนูค่อยลง อะไรวะ ถ้าได้สามเคหนูจะลง เพราะหนูจะไปเก็บแต้ม top chart อยู่ไม่นานเขาออกนะ โอเคออกเลยพี่พี่ปอสวัสดีครับ
เพราะปกติฉันพูดไม่ เก่ง
พี่แดเนียลสวัสดีค่ะ
เรื่องนี้ดีกว่าใคร ใคร และเหตุผลที่ฉันไม่พูดอะไรที่หวานซึ้งหรือกินใจ
เพราะว่าเขาไม่ชาร์จแบตนอนแล้วเราจะตื่นนะไว้เหรอตื่นได้เหรอ วนแชร์ใช่ไหม พี่คนที่แชร์เขาหลับแล้วค่ะ ขอเพลงรักแรกพบครับ ได้ค่ะได้ค่ะรักแรกพบ เออใครว่างก็รบกวนแชร์ให้หนูสักสิบแชร์ได้ไหมอะ เออ พี่อยากโดนแบบนี้ครับ Thank you Joker รักแรกพบ แชร์ไปไหนก็ได้อะขอสักสิบแชร์ได้ไหมมันต้องกี่แชร์วะ ไอ้ต้าเบสแชร์ให้หน่อยแชร์ไปไหนก็ได้ แชร์อีกแชร์อีกเอาเยอะๆเลยสักยี่สิบอะ พี่ท่ารักสวัสดีครับ
ฉันเขียนให้เธอจะไม่มีวันหมดความหมายฉันไม่อยู่อีกแล้วหรือว่าร้อยปีพ้นไป ฉันจะอยู่ตลอดไป รักที่มอบให้เธอนั้น มันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้น
ตีหนึ่งละ ทำไงต่อดี
นี้มากเกินไป
อยู่ค่ะพี่ไม่ต้องทำอะไร อยู่สิ่งต่อไป
อาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไป
ขอบคุณค่ะพี่เอ็มยู พี่พี่ช่วยแชร์หน่อยได้ไหมอ่ะแชร์ไปไหนก็ได้อะหนูอยากได้อีกสักสิบแชร์อะ
เธอจะไม่รู้สึกซึ้งเหมือนปีก่อน
พี่เอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอ
แต่ว่าข้างในใจ คงคง
ขอบคุณค่ะ
เธอมากกว่าผู้ใด อยากให้รู้
คัดจมูก ขอบคุณติดตามครับ อยู่ไหนครับอยู่บ้านครับ เขาแชร์ให้ยี่สิบคน
รักแรกพบเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง
ครบแล้วเหรอทำไมมันไม่ขึ้นวะ แปลกแปลก ขอบคุณครับ
ครั้งแรกเห็นเดินผ่านมาไม่พูดจาไม่ทักไม่ทายไม่รู้ว่า
เพลงไม่เข้ากับชุดเลย
ใดจึงรักกัน
พี่ยุทธขอค่ะ ทำอะไรไม่ได้ค่ะ
ทาง
ถ้าพี่ถ้าพี่ฟุกขอเพลงเศร้ากว่านี้หนูก็เปิดให้พี่ฟุกได้อะ
เรื่องเพ้อฝันความผูกพันยังง่ายได้ รักแรกพบมีอยู่จริงในนิยายหนังสือนิทานเพลงรักแสนหวาน กับความฝัน แต่วันหนึ่งผ่านไปพบเธอตรงนั้น
น้ำตามดแดงโอเคค่ะ พี่เอเอ็มขอบคุณนะคะ
ดวงใจ เป็นเดือดเป็นร้อนฉันทรมาน ราวกับโดนมนต์แม่มดสะกดพลันนาทีนั้นฉันรักเธอทันใด รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไรเพราะเธอจะ